โอ้ยเหี้ยใครเกิดวะเหี้ย 7mm กูว่ามึงเละแน่
รอดรอดรอด
รอดรอดรอด
วิ่งมาดิ วิ่งมาวิ่งมาเร็ว
วิ่งมา
ปาเก็ตลงแล้วอะ
ตัวเดียวเลย
สองตัวแล้วไอ้เหี้ยหน้าหินไปตัวแล้ว
ช่วยมันดิช่วยเพื่อนดิ
โดนแล้วไอ้
วิ่งมา
พี่เข้มมาดิ
ไม่สีก็มึงลง
พี่เข้มมาดิ
วิ่งมาเถอะ
วิ่งมาเลยทนาย
เดี๋ยวบอยไอ้เหี้ยนั้นเปิดจุดปั๊บยิงแม่งเลย หลังเพื่อนเราอะ
หลบ ขึ้นมาขึ้นมาวิ่งมาเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยรอยิงมัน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 
ตาย ตาย ไม่สีเด็กเก็บของ ไม่สีเด็กเก็บของ
ลงไปดิ อุ้มจุดไปดิ เออมัน ตายแน่ วิ่งวิ่ง
พี่เต้ยเก็บมีดมันดิไม่เก็บมีดมันก่อนอะ
แล้วมันเก็บไม่ได้
ปล่อยเลยแก้
ใช้โล่ได้อะโล่มันจะไฟจะยิงแตก
เกิดมั้ย ปล่อยมัน ตัวเดียวตัวเดียว
พี่นายผมหลังเที่ยวของไม่ใส่ได้
สวยสวยสวย
เก็บของพี่ เฮ้ยพี่
จะระวัง
ยิงโค้ชผมหน่อยดิ โอ้ยผมตายว่ะโอ้โหผมแรก
เจระวังเก้น ฝั่งนี้มีมีดมีฟันหัว
ตัดมาดิทีเนี้ยแม่เย็ด
โอเคไก่
เจ็บ
ไอ้เก้น
พี่เอ้ยแม่งเก็บของดิสไปสัตว์
ปล่อยมันนะ ดัน
เฮ้ยกูได้ใครมีตู้วะ ใครมีตู้บ้าง ฝากของหน่อยพี่เต้ย
ไอ้ของคาที่มาอีกเปล่า
ใครมีตู้บ้างฝากของหน่อย
คาเคนเข้าหลังแล้วมาเฮสีนะ
เอาเดี๋ยวเอาขาแค่นี้
โอ้ยมันตายอยู่แล้วไม่น่ารอด
ไอ้ปุ๊บ
ไม่ตาย
ล่วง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  เอาเพื่อนเราตาย
เฮ้ย นายได้ทนายอะไรมา
แก้หนึ่งเลยแก้เราไปแก้หนึ่ง
อุ้ยวินเอสเอสยิง โอ้ค้างตาย
อ้าวไอ้เหี้ยเก้ เอาตายหมด